มามา สวัสดีครับ
วิคุณนัท
สวัสดีครับ อ่าสบายดีไหม
นี่ บายดีคร
เป็นไงเป็นไงั
บตอนนี้
โอ้
ไหนครับ
ไป อ่าคิดถึงคิดถึง เป็นไงบ้างวันนี้ได้ไปไหนไหม
สรุปนี้ได้ไป
แล้วน้องหนุ่ย
ไอ้ เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ ครับแล้วได้ฟังยังครับชายคนหนึ่ง
ครับ ครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วโอ้สุดยอดชอบมาก
พอมาก
เท่มากสุดยอด
เฮ้สิ
น้องหนุ่ยมายังน้องหนุ่ยอะ จูเนียร์จูเนียร์มายัง
ยังเลยอะครับรอระหว่างอยู่อ่ะคุยกันสองคนไปก่อนนะครับ
โอเคครับโอ้ชอบมากเลยเท่มากเลยเนาะเพลงชายคนหนึ่งอะโหเท่มากหล่อทุกคนเลย
เฮ้สิมีพี่โดมน้องคนหนึ่ง
อืม โดมกรล
พี่กล้อง ทุกท่านนะมีพี่ก้องคนก่อนร้องท่อนหนึ่งพี่โดมหนึ่งพี่ตู่ท่อนหนึ่งแต่ที่เหลือนี่แคสตูนป๊อปร้องหมด
ำใช่ก้องสหรัฐ แคทโมโตโต้ก็เลยแอม
ผมดูแล้ว
ลงหมดเลยสุดยอดอ่ะพี่ก้องกับพี่ตู่ทศพรแล้วก็โดมกรลำเนี่ยเป็นแค่ featuring
ย่อนะพี่
อ่า
เออเดี๋ยว
ยอดยอด ยอดเลยครับผมยอดยอดบริสแลมโคตรเท่อะโอ้โห เนี่ยโอ้โห
รู้ครับรู้ครับ
เท่มากเท่มาก
ผมรู้อะครับยอดมาก
โคตรเท่
เดี๋ยว
พอมาก ยอดวิวขึ้นโคตรไวอ่ะโหหนึ่งชั่วโมงต้องแสนกว่า
เดี๋ยว เท่สิ เท่สิ โอ้แสนเลยเหรอ
อ่าแล้วน้อง ใน Facebook 1 ชั่วโมง 200,000
โอ้แป๊บเดียวแสนเนาะ
ใน YouTube 4 ชั่วโมงแสนกว่า โอ้โหยอดวิวขึ้นไวมาก
นั่นสิ 4 ชั่วโมงป้าไปแสนแน่
วัดทุก วัน
เดี๋ยวเราดูว่าถึงล้าน
อ่า แน่นอนถึงล้านแน่นอน
เดี๋ยวเราดูถึงล้านหรือเปล่าจะไม่รู้เลย
ต้องถึงดิแหม
ล้านเลยเหรอ
ต้องถึงดิตัวเพลงมีตัวพ่อทั้งนั้นอ่ะ
ได้
แหม เราก็ช่วยกันฟังทุกๆวันไงอ่า
ถูกต้อง
ใช่เราเป็นแฟนคลับเราต้องช่วยฟังทุกวัน
นั่นนะตี เนาะ
อ่า ใช่ไหมถูกไหม
ดีมาก
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ฟังทุกวันเลย โอเคฟังทุกวัน เดี๋ยว อันนี้ ภาพอันนี้ที่บ้านนี่ดีมากนะแต่ว่าต้องขออภัยเลยครับเพราะว่าการส่องสองจอดีเน็ตกับท่านต้องขออภัยด้วย
โอเคเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้ว
เน็ตบ้านนะ
เน็ตโอเคแล้วครับเน็ตใช้ได้แล้ว
โอเค
แจ๋วแจ๋ว
โอเคครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
มันคุยภาษา สนทนาภาษาเพื่อนหน่อยอะครับ
อ๋อ แล้วน้องคนนั้นน่ะน้องจูเนียร์ไม่เห็นมาสักทีเลย
ขอ จูโน่ไปดูจูเนียร์
ลืมโทษทีโทษที เออ นึกว่าจูเนียร์ เออจูโน่จูโน่พูดผิด อ่า อื
เออ
มรอรอรอจูโน่จูเนียร์
แล้ว ตอนนี้ยัง
จูโน่จูโน่จูเนียร์ครับผม
จูโน่จูเนียร์มันเป็นพี่น้องกันนะครับก็เลยสับสน ต้องเป็นจูโน่อะครับจูโน่รู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อเหรอแล้วกินข้าวยังครับ
กินแล้วครับกินบะหมี่หน้าไก่จากร้านหกอะครับ
อืมร่อนมากเลย อืมครับผมก็กินข้าวเยอะๆนะพักผ่อนมากๆเป็นห่วง แล้วก็นอนให้เพียงพอฟังเพลงชายคนหนึ่งทุก
ได้ครับพัก
ฟังเพลงชายคนพวกนี้นะแนะนำเลยครับแฟนคลับนะครับผม ฟังชายเพียงคนชายคนหนึ่ง
เออมีข่าวดีมาบอกครับ
ชายเพียงคนหนึ่ง
ชายคนหนึ่งเธอออก
ว่า
อะไรขอให้ เฮ
ชายคน ชายคนหนึ่งฟังวนไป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 
เฮโย เฮโย
อ่า อืม ใช่ไหมถูกไหมอ่า
ถูกต้องครับ
แก้ว แจ๋วครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้น้ำลายหกครับ
ใช่ใช่
นี่คือพอดีน้ำลายหกนะครับ
ครับ
มีข่าวดีมาบอกครับไม่ได้หกไม่ได้ดูเอเพมา6 เดือนก็คือคอนเสิร์ตเป๊กอะครับ
อ๋อคอนเสิร์ตเป็นผลิตโชคใช่ไหม
จริงๆคอนเสิร์ตเป๊กมาแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับคอนเสิร์ตเป๊กมีโชคมาแล้วครับ ในวันที่7และ8 พฤศจิกายนนะครับ
แจ๋วแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋วครับ
เนาะ มีข่าวดีมาบอกนะครับผมก็คือ คอนเสิร์ตเป๊กปีช่วงนี้จัดขึ้นที่7และ8พฤศจิกายนครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับจองบัตรได้ที่
จัดที่ไหนครับ จัดที่ไหนครับ
Impact Arena เมือง Impact Arena เมืองทองธานีครับซื้อบัตรได้ที่ The Concert นะครับแอปพลิเคชัน
อ๋อที่เดียวกับโปตู้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ที่มันโอ้ครับ ได้ครับ
อ๋อ ที่เดียวกับโปตู้เนาะ อืม
ได้ที่เดิมแหละ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
เอ๊ะออกก็ได้กันโปครับ
เยี่ยวแป๊บนึง
ออกก็ได้ครับ กดตรงนี้ครับออกก่อนครับกันโปครับเพื่อยืนยันนะครับ
จูโน่จูเนียร์ไม่มา ตกดีจริงเลย มาครับมาครับ
โอเค ตอนนี้มีก็คือจัดคือที่7และ8พฤศจิกายนนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีต่อมาไปที่แอปพลิเคชัน The Concert นะครับ
อ๋อครับผม ใช่
โอ้โหคนติดตามตั้ง
บัตรเราซื้อบัตรไปดูไหมครับ
1.68 พันคนนะครับ
อย่าลืมซื้อบัตรไปดูนะครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ดีไหมครับ ได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ฮัลโหล
จูเนียร์ไม่มาเลยวันนี้
พี่นัท ได้ยินครับ
ครับผม ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินไหมครับ โอโอเคครับพูดมาครับ
ได้ยินครับ
โอเค
เออ
เอ๊ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตเป๊กเนี่ยกำลัง ชื่อว่า มันเป็นมหาการปิดตำนานนะครับของ ไตรภาคของเป๊กผลิตโชคครับชื่อว่าอะไรภาษาอังกฤษผมอ่านได้นิดหน่อยแต่จำไม่ค่อยได้แต่เป็นคอนเสิร์ต15 ปีเป๊กผลิตโชค
อ๋อเห็นอยู่ ผมก็เห็นอยู่แวบๆเหมือนกันครับ เห็นอยู่แวบๆเหมือนกันครับ อืม
เดี๋ยว เห็นใน Facebook พี่เป๊กก็บอกเห็นใน Facebook ของไอ้ พี่วอยมิวสิกหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจเหมือนครับ
เห็นในเฟซ
เห็นอยู่แวบๆแต่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลย
ไปอ่านซะ จริงๆไปอ่านซะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปอ่านนะครับ จ้าจ้าครับผม มา
เนาะโอเค
ส่งลิงก์ไปเลยลิงก์จูเนียร์จูเนียร์
เดี๋ยวคุยกัน ภาษา
จูเนียร์ไม่เห็นเข้ามาทีเลย
โอ้ จูโน่ไม่ใช่จูเนียร์
จูโน่จูโน่ไม่เห็นเข้ามาทีเลยครับ
แต่ผมเกรงใจคุณ
ส่งโอเคแล้วก็คุยกันสองคนเนาะ
ใช่จะไปเข้าเลยอ่ะ
วันนี้สนุกสนุกเออเห็นไหมมีน้องคนหนึ่งอ่ะ
เรื่อง
อ่า มีคนหนึ่งเข้ามาที่บอกให้ add ไปอ่ะเขาคือใครเหรอ จำได้ไหม
ว่ามา จำได้ครับชื่ออะไรครับ
มีคนหนึ่งอ่ะให้ผม add ไปอ่ะ แล้วก็บอกว่าเออ add หาคนนี้หน่อยเขาคือใครเหรอ อ๋อจูเพื่อนจูเนียร์เพื่อนเพื่อนจูโน่
คุณกอล์ฟเองครับ
ฮะ เพื่อนคุณเหรอ
แต่เพื่อนจูโน่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อเห็นเขารับ add แล้วแหละ
ตอน
อืม
ครับ ใช่ครับก็คือเพื่อนจูโน่แหละเออ
ตอนนี้ถ้าคุยสัก อ๋อครับ
จริงๆอ่ะตั้งแต่ครั้ง
วันนี้ไม่เห็นเข้ามาเลยจูเนียร์จูโน่
จริงๆอ่ะ จูโน่ตียังไม่เห็นเข้ามาเลย สงสัยส่งลิงก์ก็เปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้จูเนียร์ก่อน ไม่ยอมเข้ามา
นั่นสิ
อืม
โอ้ย
เออน่าจะเข้ามาถึงเวลาแล้วไม่เข้ามา เออสงสัยลืมมั้ง
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยว
นั่นสิผม เออ
โอเคส่งไปละ
เรียบร้อย
เพียงชายคนหนึ่ง
ขออย่างเดียว ผมอะไรฉ
อืมัสั่งทุกวันเลยชายเพียงคนหนึ่ง
นเป็น หนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
ใช่
ขอแค่
พอดีเปลี่ยนเครื่องก็เลยกดมาช้าครับโอเคครับจูเนียร์ เออโอเคครับคุณเจเนียร์คุณเจเนียร์มาคอมเมนต์ไว้อ่าเดี๋ยวคอมเมนต์แล้วจู อืมโอเคครับโอเคครับ
เข้ามาเลยเชื่อผม
อืม
เข้ามาเลย อ๋อพอดีเปลี่ยนเครื่องกดช้าใช่ไหมครับ เข้ามาเลยครับ ผมรออยู่
ใช่ใช่ผมรออยู่ อ่า ผมรออยู่นะครับคุณจูเนียร์ จูโน่โปเตโต้ เอปเชียล ใช่ไหม อ่า อ่าเข้าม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 าจูเนียร์ สงสัยเข้ามาช้ามั้งน่ะ เห็นส่งมาเข้ามา สวัสดีครับ มามามาจูเนียร์จูเนียร์
ขออภัยนิดนึงนะครับที่เน็ตหลุดไป
จูเนียร์ อ๋อ
ขออภัยด้วยครับ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
ที่ สะดุดนิดนะครับ
น้องจูเนียร์ก่อน
ขออภัยที่
โอเครอจูเนียร์เข้ามา วันนี้อ่ะโอ้โหได้ฟังเพลงเนี่ย ละมุนละไมมากเนาะเวอร์ชันนี้เพอมากเนาะ
ใช่ครับดนตรีเพราะมากอะครับชอบชอบชอบ
ชอบมากแล้วก็โอ้โหดีดกีตาร์โอ้โหโคตรเท่อะอือหือ
อืม
เท่มากเท่มาก
ใช่
ชอบมาก
โคตร เท่เลยอ่ะ
พี่ปั๊บโคตรเท่เลย
พอดีต้องขออภัยนิดนึง
แล้ว คุณไปติดตาม
ส
TikTok วงโบโต้ยังโบโต้มี TikTok แล้วนะครับ
ติด อ๋อมี TikTok แล้วเหรอผมก็มี
ใช่โบโต้มี TikTok แล้ว
ชื่อ มีแล้วเหรอ
ใช่ไปเขียนไปเลย TikTok โปเตโต้
เออ เออเดี๋ยวขอ
เดี๋ยวส่งลิงก์โปเตโต้ไปให้
โมโตแบน ได
ใช่โปเตโต้แบนถูกต้องติดตามแล้วใช่ไหม
้ เดี๋ยวการติดตามเดี๋ยวนี้ครับก็ติดตามแค่พี่ปั๊บอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่ติดตามเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ อ่า
เออมี
เอ๊ะจูเนียร์เป็นไรว่าจูโน่
ข่าวดีมาบอกอีก น่าดี
ไหน
สงสัยเปลี่ยนชุดใหม่อะครับ หรือว่าล็อกอินไม่เข้า
อ๋อ
อะครับ น่าจะ login นะ
อ๋อเปลี่ยนเครื่องใหม่อะสิเกิดปัญ
เปลี่ยนเครื่องที่
สงสัยเกิดปัญหามั้ง
ไม่มีปัญหาแต่ต้อง login ใหม่อะครับ ก็คือต้องเข้า StreamYard เสร็จปุ๊บ login ใช้อีเมลที่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็ พอกด get code กรอกรหัสปุ๊บต้องรหัส ไม่ซ้ำกันนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บก็กด enter เลยอะครับ พอหลังจากเสร็จปุ๊บก็ เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปที่อันนี้ที่เดิมอะครับ
อ๋อ
ต้อง ก็คือตอน
เนี่ย
อันนี้เรื่องจริงนะ ก็คือถ้ามีเครื่องใหม่ก็ต้องทำใหม่หมดนะครับ
ใช่ใช่ต้องทำใหม่หมดอ่ะ
ทำใหม่หมดเดี๋ยวจะมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ RS จำกัดมหาชนนี้กำลังจะกลับมาแล้วธุรกิจเพลงครับหลังที่หายไปนานตั้ง6 เดือนนะครับ
เข้ามาเข้ามา จูโน่เข้ามา
มีเพลงร็อกด้วยนะ มีเพลงร็อกด้วย ก็ร็อกแบบใหม่ๆไม่ร็อกแบบไทยนะร็อกรุ่นใหม่แล้วเนี่ยที่โรสซาวเนี่ยมีไอคอนเยอะมาก
ใช่ล็อกรุ่นใหม่ พอดีเปลี่ยนเครื่องก็เลยกดช้ามากครับอ๋อ น้องเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ อืม อืม
ใช่เปลี่ยนเครื่อง
สงสัยกำลังเซ็ตเครื่องมั้ง
ต้องทำใหม่
กำลังเซ็ตเครื่อง
ต้อง
อ่าแล้วเราก็คุยกันสองคนก่อนเดี๋ยวน้องเขาเข้ามา
เซตเครื่องเหรอ ได้โอ้ตอนนี้
อ่า สวัสดีครับคอมเมนต์กันได้ครับ
มีข่าวมา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอเค
ฝากช่อง YouTube ของนายก๊อฟบางปูด้วยนะครับผมไปกดติดตามไปกด
นี่ จีเปิ
subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วก็จูโน่โปเตโต้
ได้ครับ
Official นะครับ
ครับผม โอเค คุยกันก่อนยาวเลย
ครับ
จนกว่า ยาวเลย
ยาวคุยยาวๆวันเนี้ยคุยไปเลยสัก40 นาที เดี๋ยวจูเนียร์กำลังนั่นจูโน่กำลังเซตเครื่อง
ตี ได้เซ็ตเครื่องอยู่
อ้วนมากเลย อืม
มันกดไม่ติด ต้อง login นะครับ ต้อง login ใช้อีเมล
เดี๋ยวบอก
ที่สมัครให้ แล้วก็ไปกรอกรหัสที่จากอีเมลของจูโน่เขาอะครับ แล้วก็กด enter อะครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอน้องเขาได้อยู่ เดี๋ยวน้องเขาล้างกรอบบ้างอืม
รอได้
อืม
รอได้แหละ
ถ้าเปลี่ยนเครื่องใหม่คือต้องสมัครใหม่เข้าใจเข้าใจ
มันก็ได้คือ login ได้เลยอะครับเพราะมีอยู่แล้วครับ
อ่า ใช่ใช่ login เข้าต้อง
มันมีอยู่
login เข้าใหม่พูดผิดพูดผิด login เฉยๆ
นะ สมัครมีแล้ว
ไม่ใช่สมัครใหม่
แต่ขึ้นสีแดงก็คือต้องล็อกอินเข้าไป
ใช่ ใส่อีเมลเราไปแหละเหมือนเดิมเดี๋ยว จะเต็มหยาดมา
ได้ริมยานะพอดีเปลี่ยนเครื่อง เนี่ยผมว่าเคยทำมัน
เดี๋ยวน้องเขากำลังเข้ากำลังล็อกน้องเขากำลังเข้า login บ้าง
แต่เข้าจริงครับต้อง login นะครับจริงๆต้อง login
ใช่ถึงก็เข้าได้
นะครับเสร็จแล้วก็กดที่คลิกลิงก์
อากาศร้อนไหมเมืองไทยอากาศร้อนไหมครับ
ร้อนนะ ไม่ร้อนครับฝนตกครับ
เจอกันในไลฟ์มาแล้วเจอกันในไลฟ์
เอ้า
มาเจอกันในไลฟ์โอเคโอเคเจอกัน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 ดูจูเนียร์เจอกันเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ ครับผม
จูเนียร์บอกว่าเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ อืม
โอเคเจอกัน
อ่า เอา ไปแล้วเหรอ มาคุยกันครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับไปไหนเมื่อกี้ไปไหนออกไปไหนอ่ะ ออกไปทำไมอ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
กดผิดเหรอ ใช่ออกไปทำไม
เอ้า
กดผิดเหรอ
แล้วกดผิด
อ๋อ กดผิดกดผิดโอเคโอเค อ่า โอเคครับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามช่อง YouTube นัทสุโขทัยได้หมดถ้าสดพอด้วยนะครับขอบคุณครับ